วิตกกังวลและจิตตกกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องราวของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะมีอาการคิดเยอะวิตกกังวล และยิ่งเห็นข่าวที่น่าหดหู่เกี่ยวกับคนติดเชื้อและเสียชีวิต ไม่มีเตียงรักษา จึงมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นกับตนเอง รวมไปถึงความเป็นห่วงคนในครอบครัว เป็นห่วงความมั่นคงในชีวิตจนทำให้เกิดความเครียดกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นทำให้จิตใจห่อเหี่ยว สัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมฮะในรายการตีสิบเดย์เยียวยาใจไปด้วยกัน ปอยและหมอท็อปจะมาพูดคุยกันว่า กังวลจิตตกกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น จะจัดการอย่างไรดี เพื่อให้ดำเนินชีวิตแบบปกติสุขต่อไปได้ หากคุณหรือว่าคนรอบข้างพบเจออาการและก็อารมณ์เหล่านี้ ไม่รู้จะจัดการยังไง แนะนำให้ฟังเป็นอย่างยิ่งนะครับ และสามารถที่จะฝากคำถามหรือว่าเล่าเหตุการณ์ของตัวเอง ให้เราฟังในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ คุณหมอท็อปอาจจะมาไขประเด็นของคุณในรายการก็เป็นได้ครับ อังคารนี้ สี่โมงเย็นทาง Facebook Fanpage ตีสิบเดย์ครับ